เป็งเชียงใหม่ โดยระบุวันที่และช่วงเวลาในแต่ละกิจกรรม
พรุ่งนี้นะคะมีมีก็จะเดินทางไปอย่างกรุงเทพมหานครแต่ว่าเราจะ
ทางทีมงานจะส่งอีเมลยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรม
ป้องกันไปอย่างดีนะคะพรุ่งนี้มีมีเดินทางประมาณ
เพื่อให้ท่านนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละโซน
ช่วง บ่ายโมงนะคะไปวันเกิดพี่ทารีนา
ณบริเวณจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์เพื่อเป็นไปตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรค
ตอนนี้
เน้นย้ำผู้เข้าร่วมงานเว้นระยะห่าง
มีมีอ่านคอมเมนต์ทุกคนให้ฟังนะ
พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
งานจะถึงวันไหนนะ
เติมเต็มความสุขทุกรอยยิ้มเที่ยววิถีใหม่แบบ
วันที่ 20 ค่ะทุกคนก็จะมีการประกวดเด้อ
New Normal
ฉันรำคาญฉันรำคาญลำโพงอ่ะเธอฉันรำคาญลำโพงอ่ะ ฉันจะไปทุบมัน
The Chiang Mai Municipality would like to invite you to experience the beautiful annual cultural tradition of Yi Peng.
เนี่ยฉัน รำคาญลำโพงอ่ะ <laughs>
There are so many activities to enjoy this.
มาแล้ว100กว่าคนมาแล้ว 100กว่าคน
You can admire the impressive large krathongs at 7 locations throughout Chiang Mai.
ฉันอยากจะอวดพวกเธอว่าฉันได้อยู่ใกล้กับ
See the glow of votive candles lit throughout the city.
กระทง ที่แบบ ใหญ่มาก
Release a floating lantern.
ใหญ่มาก
Watch a festival pageant for young men and women, and the Little Miss Yi Peng Chiang Mai pageant. Float a krathong in the river, and many other
ทุกคนฉัน จะเล่าให้ ฟังว่าวัน นี้
cultural activities.
ได้ยินฉันไหม ทุกคน
All this happens from the 5th to the 20th of November. Enjoy Yi Peng in Chiang Mai under the new normal.
คือทุกคนมันทำให้มิมีรู้สึกดีใจมากคือพี่อาบีน่าเนี่ยเขา follow มิมีมา
เทศบาลนครเชียงใหม่
เมื่อก่อนนะมิมีก็ follow พี่อาบีน่าเพราะว่า
ขอเจิญเยี่ยมสัมผัสความงดงามทางวัฒนธรรม
เราชอบผลงานตรงที่ เขาอ่ะ
สืบสานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่
พูด ภาษาไทยฝ
ประจำปี 2564 ชมความอลังการลดกระทงใหญ่ทั้ง 7 จุดทั่วเมืองเชียงใหม่
ึกเรียนพูดภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เขาอ่ะก็มา follow เราแต่ว่าเราเคย follow เขานะ แล้วเขาก็มา follow เรา
แสงสินประทีปเบิกฟ้าท่ามกลางมหานครแห่งความสุข
เราดีใจมากทำไมมิมีถึง รู้สึกดีใจรู้ไหมคะเพราะว่าเขาอะ
จุดผางประทีปส่องฟ้าฮักษาเมือง
พูดคุยกับมีมีด้วยมีมีแบบอยากอวด
การประกวดเทพีเทพบุตร และหนูน้อยยี่เป็งเจียงใหม่
ต้องไปอยู่หลังเวที
ลอยกระทงสายล้านนา และกิจกรรมทางวัฒนธรรมแห่งชาตินับ
มีมีมาถึงกรุงเทพประมาณ
5-20 พฤศจิกายนนี้
บ่ายโมง
ยี่เป็งเจียงใหม่ เติมเต็มความสุขเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal
บ่ายสองบ่ายสองโมงค่ะบ่ายสองโมง ประมาณนั้นนะคะมิมีก็จะถึงสุวรรณภูมิแล้วก็เดี๋ยว
มาตรการข้อปฏิบัติเที่ยวยี่เป็งเชียงใหม่
มิมีจะไลฟ์ด้วยนะคะวันนั้น
แอ่วม่วนวิถีใหม่แบบ New Normal ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องศึกษาและปฏิบัติตามการควบคุมโรคของจังหวัดเชียงใหม่อย่าง
เสียงเบาลงแล้วค่ะ ใช่ค่ะมีมีแยกย้ายกับพี่หนุ่มแล้วนะคะตอนนี้ก็รอ